สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับ <laughs> กับทีมงานแม่สั่งลุยรถไถซิ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากครับผมกับปัญหาที่ผมได้เจอกับตัวเองมาเนาะครับ ผมก็เลยจะเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับกับอันนี้ผมพูดถึงตัว M60 เนาะแต่ว่าตัว M60 62ตัว control ผานหน้ามันก็ตัวเดียวกันนะครับคือวันนี้ผมจะมาพูดคุยกันเรื่องตัว control ผานหน้านะครับเนี่ยครับตัว control ผานหน้าตัวเนี้ยครับ พี่ๆนานาเคยเจอเหมือนผมไหมครับ คือปัญหาของผมที่เจออย่างเงี้ยครับ ผม ออกไป ทำงานเนาะทีนี้ คือปัญหาของมันคือ เวลาผมยกผานหน้าขึ้นนะครับ มันช้ากว่าปกติมากเลยครับ มันตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็ลองดูหลายทีว่าทำไมมันขึ้นช้าพอลองเอาลงเสร็จก็ยกขึ้นใหม่ พอยกขึ้นมามันช้ากว่าปกติที่เคยใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ มันช้ามากครับ จนผมมาคิดอีกทีว่ามันเกิดจากอะไรครับ พอดีก็เลยลองโทรไปถามช่าง คูโบต้าดูว่าเนี่ยผมเกิดจากสาเหตุเนี่ย มา มันขึ้นช้าผานน้ำขึ้นช้านี่เกิดจากอะไร ทางพี่แกเลยแนะนำว่าให้ผมทำสิ่งนี้ครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ว่ามันเกิดจากอะไรผานหน้าที่มันขึ้นช้าครับผม อันนี้ที่ผมเจอกับตัว M60 นะครับ ผมจะเลยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับผม เพราะว่าตัว 60 กับ 62 เนี่ยครับไอตัว control ตรงนี้มันเหมือนกันครับ คือไอ ตัว control หน้า ตัวเนี้ยเขาใช้เป็นสายนะครับเนี่ยเป็นสายเกี่ยวเนี่ยแล้วดึงตัว control เนี่ยครับขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยครับ ทีนี้ปัญหาของผมก็เลยเจอปัญหาคืออย่างนี้ครับ มันขึ้นช้าครับ ทีนี้ผมเลยถามช่างช่างก็บอกว่า มันน่าจะเกิดจากสายตัวนี้หรือเปล่าไอสายที่ว่าไว้ดึงตัว control เนี่ยครับนี่เนี่ยสายตัวเนี้ยครับเนี่ยครับ สายสีดำเนี่ยครับ ช่างก็เลยแนะนำให้ผมทำอย่างนี้ครับ ให้มาคลายน็อต คลายน็อตตัวนี้ก่อนครับสองตัวครับ มันมี ทางนี้ข้างหนึ่งและอีกฝั่งข้างหนึ่งเนาะ ช่างเขาก็เลยบอกให้ผมลองคลาย น็อตดูแล้วให้ขันทางนี้เข้าครับ เข้าขันเข้าไปให้สายตัวนี้มันตึงกว่าเดิมหน่อยครับเพราะปกติเราใช้งานไปเรื่อยมันอาจจะหย่อนได้เงี้ยครับ นี่ผมก็ทำตามเนาะคลายน็อตตัวข้างในนี้ออก แล้วก็ขันน็อตตัวนี้เข้าเพื่อให้สายมันตึง พอสายผมขันเสร็จตามที่ช่างเขาแนะนำเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ผมก็ลอง ไปสตาร์ทเครื่องดูครับ ไปสตาร์ทเครื่องดูแล้วก็ลองยกผานดูครับ ปรากฏว่า ผานมันก็ขึ้นเร็วปกติที่เราเคยใช้อยู่ทุกวันเนี่ยครับ ก็เลยมัน นี่แหละผมก็เลยเจอว่า อาจจะเป็นที่ตัวสายเนี่ยอะไรครับเนี่ยสายตัวเนี้ยครับที่ว่าดึงตัว control เนี่ยครับ มันหย่อนครับผมพอมันหย่อนเสร็จปุ๊บ เวลาเราดึงไปเนาะ ไอตัวนี้มันเข้าไปไม่สุด เหมือนมันเข้านิดเดียวทีนี้มันทำให้ผานเรายกช้าไงพอเราขัน ตัวน็อตตัวนั้นเข้าให้สายตัวนี้ตึงครับ สายตัวนี้ตึง ทีนี้พอเราดึงปุ๊บมันก็ไปเร็วเหมือนเร็วปกติไงครับ ทีนี้มันก็เลยใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนแรกก็นึกว่าต้องเสียตังค์แล้วอย่างเงี้ยครับ <laughs> ดีที่ได้โทรถามช่างช่างก็แนะนำโอเคยอมรับว่าช่างเขา ใจดีครับ แนะนำมาก็เลยลองทำดู ผลสุดท้ายทำตามที่ช่างบอกแล้ว ทำตามที่ช่างบอกเลยปุ๊บผมทำเสร็จติดเครื่องยกผานขึ้นลงดูใช้งานได้ปกติเร็วปกติครับ เลยไม่ต้องเสียตังค์ครับนี่แหละประสบการณ์ดีๆ ที่ผมจะเอามาฝากครับ ตัว M6062 เนี่ยไอตัวนี้อันเดียวกันครับ เหมือนกันเลยครับ ตัว control เนี่ยครับ นี่แหละผมจะเลยจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ ให้พี่ๆนานาเพื่อมีประโยชน์ บางทีใครที่ใช้รุ่น 62 60 อยู่เหมือนผมเนี่ยพอไปเจอปัญหาปุ๊บ ปัญหาที่ผมพูดเนี่ยครับ จะได้ แก้ไขเบื้องต้นดูก่อนครับ เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ครับ เหมือนของผมไม่ต้องเสียตังค์แก้ไขปุ๊บใช้งานได้ปกติอย่างเงี้ยครับนี่แหละผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ฟังครับ ถ้าดูคลิปผมแล้วมีประโยชน์ยังไงก็ช่วย กดแชร์ กดถูกใจ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับผม